พี่ไม่มีหรอกซุปเปอร์คาร์ มีแต่รถไถนา
โอ้ย ซั่นดาราหนังเขาก็สิแต่งหน้าเนาะ โอ้ย อยากเกิดเป็นบอลรถเด้
เป็นหยัง
อยากถืกนั่ง
ถืกนั่ง
โน้บ่อยเนี่ย
มาเด้อ กินข้าวกับพ่อใหญ่ แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บครับ แซ่บ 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 สูน้อยบ้านเฮา
คุยนะ คำยังไง
คุยเลย
คนมักยอมครับ บ่แม่นคนมักคุย
ได้เลยเลย
ปาด
คืออ้าว ลงคอนเทนต์บ่ ลงคอนเทนต์บ่
ซุปหน่อไม้พ่อใหญ่
ลงคอนเทนต์ ลงคอนเทนต์
อาหารอีสานครับ บ่เคยกินครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ใส่ข้าวแม่อุ้ย นวล ปาด แซ่บปานหยัง ปาด มาเลยครับผม แม่น้องกินข้าวนำกันเอา ข้าวยังนี่ โอ้ ข้าวเหนียว หมูทอด <laughs> ตายแล้ว เอา ตายแล้ว เอา เอา แหม คำใหญ่หลายเนี่ย แค้น แค้น ตายเป็นตายแล้ว ตายเป็นตายแล้ว เอ้า
ตายเขาพ่อ พ่อ
โอ้ กินจะเบิดมือไป
ว่ากินหมูเนาะ
กินจะเบิดมือไป
กินหมู กินหมู
กินข้าวยังพี่
มีส้มผัก มีทอดดูกหมู มี
โอ้ ส้มผักไหม เอา ส้มผัก ส้มผัก
ออกพรรษา ออกพรรษากินข้าวแซ่บเนาะ
บ่าวไก่นะครับเด้อ